แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าละเฮ กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเหไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ อะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่า น้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย สวัสดีครับเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับห้องเรียนออนไลน์ by ครูโต้ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กับหน่วยที่มีชื่อว่าวันแม่แห่งชาติ เด็กๆพอจะทราบไหมครับว่าเพลงที่เพิ่งจบไปนั้นชื่อว่าเพลงว่าอะไร ถูกต้องแล้วครับ เพลงค่าน้ำนมนั่นเอง เด็กๆครับ และในเดือนสิงหาคมจะมีวันสำคัญของคนไทยเราอีกหนึ่งวัน นั่นก็คือวันแม่แห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชินี ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า คนไทยจึงถือเอาวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเอง และในวันนี้เรายังนิยมนำดอกมะลิมากราบไหว้ผู้ที่เป็นแม่ เพื่อระลึกถึงพระคุณที่ท่านมีให้กับเรา เด็กๆรู้ไหมครับว่าคำว่าแม่ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร ติ๊กตอก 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 ถูกต้องแล้วครับ คือคำว่า mother เด็กๆพูดตามครูโต้นะครับ mother เก่งมากๆเลย very good และสุดท้ายนี้นะครับเด็กๆ อย่าลืมกอดแม่และบอกรักแม่ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ